สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไม The PARQ เองอะค่ะถึงให้ความสำคัญกับศิลปะ
ค่ะ
หรือว่าการคัดเลือกงานศิลปะมาจัดแสดงจริงจังขนาดนี้
ก่อนอื่นต้องขอแนะนำก่อนนะคะว่า The PARQ เป็นโครงการ Mixed Use นะคะ โครงการ Mixed Use ในที่นี้คือว่าเราจะมีทั้งอาคารสำนักงานคือ Workplace เราก็จะมี The PARQ Life ซึ่งเป็นพื้นที่ Retail The PARQ เองมีอีกหนึ่งมาตรฐานที่เรายึดถือก็คือเรื่องของ LEED กับ WELL LEED นี่ถ้าคนในวงการ สถาปนิกวงการออฟฟิศเนี่ยอาจจะรู้จักก็คือตึกสุขภาพดีค่ะ คือได้ LEED Certification ส่วน WELL เป็นอีกหนึ่งมาตรฐานใหม่ที่พูดว่าคนอยู่จะต้องสุขภาพดีด้วย
การที่จะได้เวลคือมันต้องมีอย่างอื่นด้วยประกอบหรือเปล่า
โอเค มีเรื่องของอากาศนะคะ เป็นอากาศที่บริสุทธิ์กรอง PM 2.5 มีแสงที่ไม่แยงตาคนทำงานใช่ไหมคะ มีน้ำสะอาดดื่ม และอีกเช่นเดียวกันงานศิลปะ ก็คือมีหลายวิจัยอะค่ะที่บอกว่างานศิลปะนั้นสามารถช่วยส่งเสริมสุขภาวะจิตที่ดีของคนทำงาน คือแปลว่าใครๆก็สามารถที่จะเข้าถึงได้
งั้นไล่ไปตามแต่ละผลงานก็ได้ค่ะ เริ่มจากพี่บินก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ผลงานก็ชื่อ The Cocoon นะคะ ก็คือจริงๆมันพูดถึง
ค่ะ
เหมือนเป็นที่พักของคนเมืองที่ให้เขาได้หยุด พอเราได้เริ่มหยุดเนี่ยมันจะเริ่มเห็นไอการเปลี่ยนแปลงของสิ่งรอบด้านอะไรเงี้ยค่ะ คือทุกครั้งที่เวลาเราทำมาเราจะเริ่มจาก research ก่อน คือ research เนี่ยเราก็ดูไปเลยว่าจริงๆเมื่อก่อนตรงนี้พื้นที่กลายเป็นยังไงจากธรรมชาติจนถึงปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันเหมือนเป็น transition คือมันมีการเปลี่ยนแปลงของเมืองที่กำลังจะเป็นเมืองใหม่กำลังจะกลายเป็น new development เยอะมาก แล้วมีความ contrast ของทั้งความเป็น local ที่มันมี texture ของเมืองอะไรเงี้ยค่ะ คืออยากจะตั้งคำถามถึง ความสัมพันธ์ของคนกับธรรมชาติเนี่ยแหละ และไอ้ตัว texture เนี่ยมันก็ เป็นผิวที่มันสะท้อนไอ้ surrounding ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ คือมันจะมีความ contrast ของทั้ง man made nature แล้วก็ความที่มันเป็น industrial กับความที่มันเป็น craft แล้วคือเหมือนเข้าไปนั่งใน cocoon เนี่ย แต่เหมือนแบบได้ยินเสียงที่มันแบบ เป็นกระดิ่งที่เหมือนเราได้ยินในหน้าบ้านอะไรเงี้ยค่ะ คือเล่น contrast ของสองอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
The PARQ เป็นอาคารที่เรียกว่า Life Well Balance ก็คือชีวิตการทำงานกับชีวิตของการพักผ่อนที่มันสมดุลกัน แล้วเราก็มานั่งคิดว่าเราจะตีความแนวคิดนี้ออกมาเป็นคอนเซปต์ของงาน คอลเลกชันได้ยังไง เราก็คิดถึงว่าความเป็นธรรมชาติ เพราะธรรมชาติเนี่ยคือสัจจะของทุกอย่าง โดยที่ธรรมชาติในที่นี้เรามองถึงว่าเราอยากจะหาศิลปินที่มีแนวคิดเช่นเดียวกันกับเรา มีให้ความสำคัญกับกระบวนการการทำงาน กระบวนการของความคิด มีงานที่มีความเป็น contemporary คือศิลปะแบบร่วมสมัย
ค่ะงั้นต่อมากับอีกผลงานอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ได้เห็นรูปไปแล้วรู้สึกมีความ peaceful ในใจมากเลยก็คือผลงานของพี่ออนนะคะ อยากให้เล่าถึงผลงานชิ้นนี้หน่อยค่ะ
ผลงานชื่อ The Cradle นะคะ
ค่ะ
ชื่อเนี่ยมันพูดถึงคอนเซปต์ของทฤษฎีอันหนึ่งที่ชื่อว่า The Cradle to the Cradle มันเป็นทฤษฎีที่พูดถึง energy ที่มันหมุนเวียนแล้วจบในตัว แล้วไม่เกิดของเสีย แล้วด้วยทฤษฎีเนี้ยค่ะ มันทำให้เรานึกถึงต้นไม้หนึ่งต้น ที่เขาเติบใหญ่ได้ เขาให้ออกซิเจน แล้วออกซิเจนและความชื้นทั้งหมดมันขึ้นไปที่อากาศใช่ปะแล้วมันก็ม้วนกลับมาเป็นน้ำแล้วรากเขาเนี่ยค่ะก็ดูดกลับขึ้นไป มันเหมือนเป็น cycle ที่ complete แล้วมันก็ไม่ได้สร้างสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีกับคนรอบข้าง หรือสิ่งแวดล้อมที่อยู่ข้างๆเขา ในหนึ่งตึกที่มันเกิดขึ้นมาได้เนี่ย surface ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยมันมีมดงานอยู่ในตึกนี้ แล้วทุกอย่างที่ดีที่โปรเจกต์ที่สวยงาม มันขาดไม่ได้เลยที่จะมีคน เขาเรียกว่า back office เนาะ back office ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ symbolic ของงานชิ้นนี้ก็เลยอยากจะพูดถึงว่าต้นไม้หนึ่งต้นที่เกิดขึ้นมาได้ เราจะเห็นแค่ผิวดินขึ้นไป แต่เราไม่เห็นว่าข้างล่างเป็นยังไง มันเปรียบเหมือน back office ก็เลยอยากจะให้งานชิ้นนี้พูดถึงเบื้องหลังที่ทำให้ของทุกอย่างมันดีขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่ว่ามาที่พี่โด่งด้วยค่ะกับงานชิ้นแรกที่จะเป็นงานชิ้นที่ต้อนรับทุกคนที่เข้ามาที่ตึกนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผลงานชิ้นนี้อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
จริงๆ อย่าง sculpture ด้านหน้าเองในส่วนของการรับผิดชอบของผมนะครับเขาเรียกว่าไม่ได้เอาตัวตนเข้าไปใส่ในตัว sculpture แต่ว่ามันจะต้องเมื่อทำ sculpture เสร็จปุ๊บ sculpture มันจะเป็นของทุกๆ คนในพื้นที่นั้นๆ ทุกคนรู้สึกเชื่อมต่อหรือ sculpture เองสามารถส่ง message ของตัวเขาเองในแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าจุดมุ่งหมายในการที่จะให้เขารับรู้นะมันจะเป็นจุดหมายที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกแล้ววันหนึ่งที่เราเห็นภาพของไมเคิลแองเจโลอ่ะที่มีมือพระเจ้ากับมือจะแตะกันนะเรารู้สึกว่าไอ้ space แค่นั้นนะมันมีพลังมหาศาลเลยจริงถ้าเรามองในแง่ชีวิตกับธรรมชาติที่มันมีช่องว่างกันแล้วจะเชื่อมต่อกันนิดเดียวอะไรกันมันจะน่าสนใจยังไงอะไรเงี้ยจริงผมพยายามทำด้วยรูปทรงด้วยฟอร์มด้วยเทคนิคที่น่าสนใจ แต่หัวใจของมันเองจริงๆไม่ใช่ฟอร์มหรือรูปทรงมันคือ space ช่องว่างเล็กๆ ตรงนั้นที่มีกำลังนะครับมันเหมือนชีวิตเราแหละผมว่าเรื่องสิ่งรอบๆข้างอาจจะไม่ใช่สาระ แต่สิ่งที่เป็นหัวใจมันคือช่องว่างเล็กๆ แค่นั้นเอง ที่ต้องหาวิธีเติมเต็มของตัวเองเอาเองนะครับ
ขออนุญาตเสริมนิดนึง
ได้ค่ะ
ก็คือคอนเซปต์จริงๆก็เหมือนกับที่คุยคุณโด่งว่ามันคือเหมือนเพราะชื่อคุณโด่งตั้งมาว่าเกื้อกูล มันเหมือนพลังแห่งชีวิตและพลังแห่งการทำงานที่มันเกื้อกูลสมดุลกัน
แต่มันมองเห็นบางอย่างว่ามันมีปรัชญาบางอย่างในการ curate ครั้งนี้ด้วยค่ะพี่บุ๋ม
ค่ะ ก็คือว่าจุดร่วมทั้งหมดที่ผลงานของทั้ง3ท่านคือมันกลับมาที่ความสงบเพราะว่าทั้ง3ท่านคือความเชื่อในผลงานของทุกคนเนี่ยค่ะเป็นแบบนั้นแบบตัวตนอย่างแท้จริงใช่ไหมคะแล้วงานเองมันเหมือนมันกำลังส่งสารส่งความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกสงบเรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นจุดร่วม The PARQ เองนะคะมีความเชื่ออย่างมากค่ะว่าศิลปะนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณภาพชีวิตของคนดีขึ้น